เป็นอีกหนึ่งความน่ายินดีของแฟนๆ บ้านเราครับ เมื่อทาง Disney Plus ได้เปิดเผยข้อมูลบางส่วนของซีรีส์หนังแฟรนไชส์อย่างเรื่อง Alien Earth ว่าจะยกกองมาถ่ายทำในไทยบ้านเรา ทั้งในฝั่งกรุงเทพปริมณฑลและก็ทางฝั่งกระบี่ในโซนภาคใต้ครับ อีกทั้งตัวซีรีส์เองยังประกาศรายชื่อนักแสดงสมทบที่มีชื่อคนไทยอยู่ในซีรีส์สองคน คนแรกก็คือคุณหน่องธนพลจุกศรีดา ที่เคยฝากผลงานไว้กับเรื่อง The Hangover ภาค สอง และก็เรื่อง The Railway Man ในปี สองพันสิบสาม หรือถ้าให้คุณดูนึกภาพแกออก ก็คงจะเป็นบทบาทของลุงศักดิ์คนสวนในซีรีส์เรื่องที่ชาครับ ส่วนอีกคนนั้นแฟนๆ คงคุ้นหน้าค่าตาเจ้าตัวเป็นอย่างดีครับ กับคุณเทมเมธีทับทิมทอง ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสพูดถึงในบทบาทของตัวละครไก่ต๊อกจากซีรีส์ The White Lotus และก็ในส่วนไทม์ไลน์ของซีรีส์ Alien Earth นั้น จะเป็นการเล่าเหตุการณ์ก่อนภาคต้นฉบับปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครับ ที่เล่าถึงยานลึกลับตกมาบนโลก พร้อมกับเอเลี่ยนที่ติดสอยห้อยตามยานลำนี้มาด้วย